มีเรื่องการลดเอสโตรเจนน่ะที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันเยอะมาก คนจะชอบบอกว่าเอ้ยถ้าเอสโตรเจนสูงทำยังไง ใช้พวกนี้สิ tamoxifen
อืม
Clomid อย่างเงี้ย ยาที่เป็นพวก SERM อ่ะ
อืม
อ่า จะบอกว่าไอยาพวก SERM เนี่ยมันไม่ได้ลดเอสโตรเจน SERM คืออะไร SERM ชื่อเต็มก็คือ selective estrogen receptor modulator ก็คือยาที่เลือกจะไปจับที่ ตัว receptor ตัวรับสัญญาณของเอสโตรเจน โดยเฉพาะ selective ก็คือเลือก estrogen receptor ก็คือจับที่ตัวรับสัญญาณเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิง modulator คือไปเปลี่ยนแปลงไปทำให้มันทำงานไม่ได้เอสโตรเจนเวลาจะทำงานก็ต้องมาจับที่ตัวรับสัญญาณเอสโตรเจน ตามเซลล์ต่างๆ พอมาจับปุ๊บเอสโตรเจนก็จะทำงาน ทีนี้ยาพวกนี้ทำอะไร ยาพวกนี้จะไปแย่งจับตรง receptor พอเอสโตรเจนมาจริงๆ มันก็มาจับไม่ได้ ฉะนั้นเอสโตรเจนก็จะทำงานไม่ได้ อ่า
อืม
ถ้าแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าเอสโตรเจนไม่ได้ลดลงนะ แค่เอสโตรเจนทำงานไม่ได้
อืม
อ่า ฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าผมมีผลข้างเคียงเอสโตรเจนเยอะ เช่นบวมน้ำสิวขึ้น อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิด ความต้องการทางเพศลดลงเนี่ย แล้วคุณให้ พวก SERM ไหม tamoxifen Clomid
อืม
อาการดีขึ้นไหม อาการดีขึ้น แต่มันไม่ได้ลดเอสโตรเจนนะ
อืม
เอสโตรเจนยังคงอยู่ อ่า แล้วถ้าเอสโตรเจนยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายไอ้พวก SERM เนี้ยสู้ไม่ไหว อาการเอสโตรเจนสูงก็จะกลับมาอยู่ดี
ถ้าสมมติว่าเรามองว่าการให้การให้ SERM พวกเนี้ย
อืม
มันคือการลด estrogen activity
อ่า
อย่างนี้ได้ไหมเท่ากับว่า
ได้เอ่อ ไม่ได้บอกว่าสมมติมีอาการเอสโตรเจนสูงห้ามใช้ SERM บอกว่าใช้ SERM ได้ อ่า เช่น ยกตัวอย่างคนไข้ ส่วนใหญ่ถ้าคนไข้มาใช้ปุ๊บแล้วมีแบบเจ็บคัดตึงเต้านม อ่า ก็จะให้ SERM ไปก่อน อ่า SERM เป็นตัวหนึ่งเพื่อแก้อาการเนี้ยให้ลดลง แต่มันต้องให้ยาที่ลดเอสโตรเจนจริงๆด้วย ยาที่ลดเอสโตรเจนจริงๆคืออะไร ก็คือเราบอกว่าเอสโตรเจนมาจากไหน มาจากเทสโทสเตอโรนใช่ไหมเทสโทสเตอโรนเกิดกระบวนการ aromatization กลายมาเป็นเอสโตรเจน อ่า กระบวนการ aromatization ใช้เอนไซม์ aromatase อ่า ทีนี้ยาตัวไหนที่จะลดเอสโตรเจนได้จริงๆ ก็คือยาที่บล็อกการเปลี่ยนจากเทสโทสเตอโรนเป็นเอสโตรเจน
อืม
อ่า กลุ่มยาชื่อ aromatase inhibitor
อืม
อ่า เรียกย่อๆว่า เอ ไอ
อืม
อ่า ยากลุ่มนี้นี่แหละที่จะลดเอสโตรเจนได้จริงๆ ฉะนั้นเวลามีอาการเอสโตรเจนสูง คุณจะต้องให้ tamoxifen หรือ Clomid SERM ไปบล็อกอาการก่อน แต่คุณต้องให้ เอ ไอ ป้องกันไม่ให้มันสูงอีกในอนาคตด้วย หรือถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเอสโตรเจนจะสูงชัวร์ๆ ถ้าคุณใช้เทสโทสเตอโรนโดสเท่านี้ คุณก็ไม่ต้องให้ SERM คุณให้ เอ ไอ มาแต่แรกเลย
อืม
มันก็จะไม่เกิดตั้งแต่แรก เหมือนป้องกันตั้งแต่แรก
อืม
อ่า นี่คือความแตกต่างของยาที่เกี่ยวกับเอสโตรเจน มี SERM กับ aromatase inhibitor สองตัวไม่เหมือนกัน
อืม
การใช้ก็ไม่เหมือนกัน SERM ลดแค่ estrogen activity ไม่ได้ลดเอสโตรเจนจริงๆ ถ้าเปรียบเทียบกับยาทั่วไป เหมือนคุณเป็น ติดเชื้อท้องเสียแล้วกัน ติดเชื้อท้องเสีย แล้วมีไข้ SERM เนี่ยก็เหมือนยาลดไข้ อ่ายาลดไข้ก็คือลดอาการลดแต่อาการ แต่ว่าไอตัวที่ทำให้เกิดสาเหตุอ่ะมันยังอยู่นะอ่า เอ ไอ ก็เหมือนกับยาฆ่าเชื้อ
อืม
อ่าคุณต้องกินยาฆ่าเชื้อมาฆ่าเชื้อด้วย
อืม
อ่าสาเหตุมันถึงจะหายไปอ่า SERM เป็นแค่ตัวลดอาการ เป็นยาแก้ปวด หรือยาลดไข้ เอ่อ เอ ไอ เป็นยาฆ่าเชื้อจริงๆ
อืม
antibiotic นี่คือความแตกต่าง